สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลลัคนาตุลนะครับดวง ในครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆที่ได้อ่านออกมานะครับก็ขอให้สร้างความสำเร็จสมหวังสมปรารถนานำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับให้กับผู้ที่เป็น ชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ถ้าใครที่ทราบเวลาเกิดนะครับท่านก็สามารถรู้นะครับว่าท่านเช็คออกมาได้ว่าเกิดใน ลัคนาใดนะครับแต่ถ้าท่านไม่ทราบลัคนาก็ให้ชมตาม ราศีเกิดของท่านนะครับท่านเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับก็จะอยู่ในเลทใดนะครับที่แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ชมตามราศีนั้นนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลนะครับตั้งจิตอธิษฐานขอคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาทั้งหลายทั้งปวงช่วยเสริมพลังดวง ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอพลังดวง ที่จะถ่ายทอดมาทางไพ่ยิปซีพอได้รู้แนวทางของไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงครึ่งเดือนหลังของ เดือน มีนาคมนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงสภาวะของความเป็นตัวตนเด็กถือดาบนะครับช่วงนี้ท่านมีความเชื่อมั่น ในตัวเองสูงนะครับในการที่จะจัดการบริหารต่างๆด้วย ความรู้ด้วยประสบการณ์ของตัวเองด้วยความเชื่อมั่น อย่างเหนียวแน่นนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของ อารมณ์ด้วยเท่านั้นเองนะครับที่บางทีท่านอาจจะมีสภาวะของความพึงพอใจบ้างไม่พึงพอใจบ้างหรือหลายสถานการณ์นะครับที่อาจเข้ามานั้นมีทั้งสิ่งที่ พึงพอใจ บางสิ่งก็อาจจะเข้ามาแบบไม่ค่อยพึงพอใจไม่ค่อยสบอารมณ์สักเท่าไหร่ตามหวังตามคาดหมายก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงต้องควบคุมอารมณ์ ให้อยู่ในสภาวะที่ สมดุลนะครับจะได้ไม่ไปเหวี่ยงไปวีนกับคนรอบข้างแล้วก็สามารถที่จะบริหาร การงานธุรกิจของท่านด้วยความเชื่อมั่นด้วยความแจ่มใสในทิศทางที่ดีนะครับด้วยอารมณ์ที่สดชื่นแจ่มใสเบิกบานนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นแม้จะปัญหาอะไรเข้ามาท่านก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็วเบ็ดเสร็จเรียบร้อยดีนะครับและก็สามไม้เท้านะครับโอกาสของการรุกคืบหน้าอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีกับความเติบโตความสำเร็จนะครับขยายอาณาเขตขยายพื้นที่แม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับไม่ได้ปล่อยปละละเลยในการที่จะพัฒนาให้เดินหน้าเติบโตต่อเนื่องในทิศทางที่รุ่งเรืองยิ่งขึ้นในการที่จะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามานะครับเรียกว่าช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับโดยเฉพาะไพ่สองใบนี้ออกมาบ่งบอกถึงสภาวะการ เติบโตความสำเร็จที่จะกวักเรียกเงินโดยเฉพาะเงินทางอากาศทางโลกโซเชียลนะครับทางสื่อสารทางประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆที่จะทำให้ท่านนั้นสำเร็จสมหวังในการที่จะกอบโกยกวักเรียกเงินเข้ามาเติมเต็มได้ในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับและก็เด็กถือถ้วย อะไรก็มาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้หรือเรียกว่าสภาวะทางสังคมนั้นทำให้ ชาว ราศีตุลลัคนาตุลนั้นพบกับสิ่งที่ดีๆนะครับที่จะสร้างความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานให้รับอะไรเป็นโอกาสดีๆเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บางสถานการณ์นั้นก็คิดไม่เคยคิดหวังมาก่อนจะเป็นโอกาสดีๆที่จะเข้ามีมานะครับซึ่งสังคมหรือบางทีก็เพื่อนฝูงนะครับก็นำพากับสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มไม่ได้รับนะครับ แล้วก็เจ็ดถ้วยนะครับโครงการอะไรที่หวัง ที่ใฝ่ฝันที่ปรารถนานั้นจะได้มีโอกาสของการเติบโตต่อไปนะครับซึ่งอาจจะได้รับพลังสนับสนุนที่ดีนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับบุคคลนะครับอาจจะเป็นคนในครัวเรือนพ่อแม่พี่น้องญาติต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาดังใฝ่ฝันนะครับ ก็เป็นโอกาสของการสร้างโอกาสของการเริ่มต้นต่อไปอะไรที่กับความ ใฝ่ฝันความปรารถนานั้นหรือสถานที่นะครับที่จะอำนวยให้เกิดขึ้นที่จะสู่เส้นทางของการเริ่มต้น ต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นกับโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะครับแล้วก็ Wheel of Fortune นะครับขึ้นมาบ่งบอกถึงสภาวะของโชคชะตาวาสนาเกื้อกูลนะครับอำนวยใจ นะครับสิ่งดีๆที่จะให้มีการเติบโต ในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะ อย่างที่กล่าวนะครับขยายอาณาเขตหรืออะไรที่เป็นการเสริม กับไอเดียใหม่ๆโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่จะเริ่มต้นไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จและก็พัฒนาเติบโตสู่ความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องการร่วมแรงร่วมมือร่วมใจนะครับในทิศทางที่ดีโดยจาริยอดนะครับสถานการณ์ของการเดินทางช่วงนี้นะครับอาจจะเรียกว่า อาจจะเป็นชีพจรลงเท้าได้ด้วยสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้นะครับที่อาจจะต้องเดินทางบ่อยนะครับอาจจะเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่จะไปจัดการในเรื่องของการงานธุรกิจของท่านนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมา The Empress นะครับความสำเร็จความมั่นคงที่จะกอบโกยผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องความสำเร็จนี้เกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นผลระยะยาวในตลอดทั้งปี สิบสอง เดือนนะครับที่มีความสำเร็จมั่นคงที่จะส่งผลผลตอบแทนผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นกับความสำเร็จเข้ามาเติมเต็ม อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ท่านต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับในช่วงนี้กับความสำเร็จในการงานตั้งโครงการเก่าโครงการใหม่นะครับที่เกิดขึ้น การให้บริการต่างๆการผลิตอะไรต่างๆนะครับที่เข้ามาเติมเต็มบางทีออเดอร์จากถิ่นแดนไกลนะครับก็อาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาสั่ง นะครับมาให้ท่านมีออเดอร์ในการผลิตสินค้าอะไรต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นที่ท่านให้ท่านรับมือแบบ เหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับในช่วงนี้เรียกว่างานเยอะนะครับงานประจำตำแหน่งอะไรต่างๆก็มีโอกาสต้องบางทีก็นำไปเคลียร์ไปจัดการให้เสร็จทันตามเวลาต้องดำเนินการต่อที่บ้านก็ได้สำหรับบางท่านนะครับการผลิตก็จะมีการจัดสรรเวลาจ้าง overtime ขึ้นมาหรือไม่ก็จะมีได้รับโอกาสของการได้รับการ ล่วงเวลาอะไรเข้ามาหรือมีการจัดสรรแบ่งกะอะไรเกิดขึ้นนะครับเพื่อให้เร่งในการผลิตนั้นทันหรือการให้บริการอาจจะมีการขยับขยายนะครับเวลาการให้บริการ มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ลาอาสุภานะครับสิ่งที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมที่ผ่านมานั้นนะครับก็คืออะไรที่เคยล้มเหลวอะไรที่เคยไม่สมหวังสมปรารถนาเท่าที่ควร ที่ผ่านๆมานะครับ ที่ได้รับผลตอบรับตอบแทนไม่สมดังหวังดังคิดนะครับท่านจะเรียนรู้จากประสบการณ์นี้นะครับเพื่อมาสร้างโอกาสให้ดีขึ้นยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็เรียกว่านำบทเรียนทุกๆผ่าน ทุกๆเส้นทางของการผ่านมานั้นมาเป็นทฤษฎีมาเป็นแนวปฏิบัตินะครับที่จะทำให้ท่านไตร่ตรองในการที่จะวางแผนนะครับในการที่จะกำจัดจุดด้อยลงไปนะครับแล้วก็เสริมศักยภาพเติมพลังจุดเด่นขึ้นมานะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้น Wheel of Fortune นะครับที่จะเจริญเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องด้วยความเชื่อมั่นของท่านด้วยความรู้ประสบการณ์มากมายหลากหลายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จนะครับที่จะเป็น ดี เอ็ม Place นะครับที่จะมีความมั่นคงรุ่งเรืองมั่นคงท่านมีพลังแรงดึงดูดที่ดีนะครับในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านนั้นดึงดูดพลังบวกๆเข้ามาเสริมมีเส้นสัมผัสที่ดีนะครับที่จะทำให้ท่านบริหารการงานอะไรที่อึมครึมอะไรที่ไม่สมหวังสมตามเป้าหมาย ที่รอโอกาสรอจังหวะอะไรอยู่นะครับก็จะได้รับความกระจ่างชัดกับความสำเร็จที่จะเข้ามาเติมเต็มให้เกิดขึ้นกับ ผู้ที่เป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้นะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับที่ The Architect ขึ้นมาก็บ่งบอกถึงอารมณ์ปรวนแปรด้วยสำหรับบางท่านนะครับที่นอกเหนือจากความรู้อันศักดิ์สิทธิ์นอกเหนือจากพลังแห่งแรงดึงดูดที่ดีแล้วนะครับในเรื่องของอารมณ์ของท่านที่ขึ้นขึ้นลงลงปรวนแปรอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นมาก็เด็กถือดาบด้วยนะครับในเรื่องของอะไรที่ไม่พึงพอใจก็มักจะเหวี่ยงวีนง่ายๆอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับและก็ในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับในความสำเร็จเก้าเหรียญนะครับท่านจะกอบโกยผลประโยชน์เข้ามามากมายในช่วงนี้นะครับเส้นทางหลากหลายในการเข้ามาเติมเต็มด้วยความอุดมสมบูรณ์กับความสำเร็จไม่ว่าจะจับทำอะไรลงทุนอะไรก็ตามนะครับที่จะเกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีจะดึงดูดเม็ดเงินเข้ามาด้วยโชคลาภกับความสำเร็จการงานธุรกิจนะครับพอทั้งสิบไม้เท้าก็บ่งบอกถึง การเยอะที่จะมีผลตอบแทนเข้ามามากมายด้วยความเป็น ดี เอ็ม Place สู่อุดมสมบูรณ์นะครับ Wheel of Fortune ที่พัฒนาในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับเส้นทางใหม่ๆที่จะกอบโกยรายรับรายได้และก็ในเรื่องของกระดุมพระนะครับนะครับที่บ่งบอกถึงผลประโยชน์ทรัพย์สินเงินทองที่เข้ามาเติมเต็มท่านจะกวักเรียกเงินเข้ามามากมายนะครับไม่ว่าเงินตังอากาศก็ตามหรือเงินจาก ต่างพื้นดินก็ตามนะครับที่จะดึงดูดเข้ามาก้ามน้ำก้ามทะเลก้ามฝั่งมาเงินต่างประเทศนะครับในถิ่นแดนไกลที่มีออเดอร์เข้ามามากมายก็ตามจะสร้างรายได้รายรับต่างการเงินนะครับให้ท่านนั้นเกิดความสำเร็จอุดมสมบูรณ์กอบโกยผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องก็บ่งบอกถึงสภาวะความมั่นคงให้เกิดขึ้นนะครับในเส้นทางการเงินในเรื่องของความสำเร็จในการเชิงกลยุทธ์ที่ดีๆนะครับที่ท่านนั้น วางแผนชั้นยอดเยี่ยมด้วยความเชื่อมั่นด้วยประสบการณ์ด้วยความสามารถด้วยการเรียนรู้จากที่ผ่านมาหลากหลายหลายๆอย่างนะครับก็ทำให้ท่านบริหารจัดการสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จดึงดูดผลตอบแทนเข้ามาทำให้ท่านไปสู่เส้นทางของการเป็นเศรษฐีมีเงินมีทองด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยความมั่งคั่งนะครับด้วยความเป็นราชาถือเหรียญเก้าเหรียญนะครับก็บ่งบอกถึงทำให้ท่านนั้นอุดมสมบูรณ์ด้วยความเป็น ดี เอ็ม Place นะครับที่มีความมั่นคงต่างการเงินทรัพย์สินเงินทองนะครับก็ส่งผลในการเงิน การทองของ ชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้นะครับมีความอุดมสมบูรณ์ที่รายได้รายรับเข้ามามากมายเงินตราต่างประเทศก็หลั่งไหลเข้ามาเติมเต็มนะครับและก็จับทำอะไรก็มีผลประโยชน์ผลส่วนแบ่งผลปันผลเข้ามาตอบแทนนะครับก็ได้รับผลตอบรับทางการเงินด้วยความอุดมสมบูรณ์วาจาเป็นทรัพย์นะครับที่จะกวักเรียกเงินการสื่อสารการเจรจาประชาสัมพันธ์ใดๆที่สร้างรายได้รายรับเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านก็เกี่ยวกับการเสี่ยงดวงในช่วง ครึ่งเดือนหลังนี้นะครับก็มีโอกาสสำหรับบางท่านนะครับในการที่จะคว้ารางวัลงามๆนะครับเงินก้อนโตๆก็มาเติมเต็มได้ด้วยกับการเสี่ยงดวงอะไรต่างๆนะครับที่นอกเหนือจากความสำเร็จในเรื่องการงานธุรกิจของท่านที่ได้รับผลตอบแทนเข้ามามากมายนะครับส่วนบางท่านก็จะมีพลังเงินสนับสนุนได้ด้วยนะครับที่อาจจะมาจาก หาคนที่พึงพอใจท่านนะครับคนที่หลงรักท่านคนที่หลงเสน่ห์ใน ความพึงพอใจกับท่านที่อาจจะมีเงินเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูได้ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องรายจ่ายนั้นนะครับช่วงนี้ก็ในเรื่องของรายจ่ายท่านต้องรอบคอบสักนิดหนึ่งนะครับต้องพิจารณา ด้วยความปลอดภัยจากที่ผ่านมานะครับถ้าใครที่ใช้จ่ายเงินแล้วก็ทำให้ติดขัดบ้างล้มเหลวทางการเงินบ้างนะครับด้วยการบางทีนั้นการเงินเข้ามาแต่ว่ารายจ่ายนั้นจ่ายไปกับ รายจ่ายที่มากกว่าที่รายรับที่เข้ามานะครับก็ทำให้การเงินนั้นสู่สภาพเสียความรู้สึกนะครับท่านจึงอาจจะต้องระมัดระวังยิ่งขึ้นเพราะบางทีที่ผ่านมาท่านอาจจะใช้จ่ายแบบ ในการ เรียกว่าใช้เงิน ฟุ่มเฟือยก็ได้สำหรับบางท่านนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นมีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้แต่ท่านอาจจะต้องมาปัด หา รัดกุมยิ่งขึ้นในการใช้จ่ายเงินนะครับซึ่งช่วงนี้บางทีเกี่ยวกับลูกหลานบริวารนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้ท่านจ่ายเงินเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบุคคลก็ตามนะครับหรือเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงในครอบครัวของท่านนะครับที่อาจจะไม่มีรายจ่ายเข้ามาเสริมเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบกระเทือนทางการเงินเพราะว่าเส้นทางทางการเงินของท่านในช่วงนี้นะครับไปสู่เส้นทางของความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์นะครับเงินที่ถูกกวักมาตั้งต่างอากาศตั้งพื้นดินนะครับที่ถูกเรียกเข้ามาสู่ความเป็น ดี เอ็ม Place นะครับด้วยความ มั่งมีสีสุขมั่นคงอย่างต่อเนื่องทางการเงินนั่นเองนะครับ ส่วนในเส้นทางของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับก็น่าจะอยู่ในสถานการณ์ของความเป็นโสดอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่ บางคนก็แม้จะมีความพึงพอใจใครสักคนหนึ่งก็ตามนะครับก็เพียงแต่เก็บไว้ในความรู้สึกของตัวเองเท่านั้นนะครับยังไม่ได้เปิดเผยเฉลยวาจาอะไรออกไปในความสัมพันธ์เพราะว่าเด็กถือดาบขึ้นมาใบแรกนะครับหรือบางคนที่อยู่กับความ มีกินมีใช้มีจ่ายกินอิ่มนอนหลับสุขสบายแม้จะอยู่ลำพังก็ตามนะครับก็มี ความพึงพอใจในทิศทางที่ดีกับความเป็นโสดนะครับก็เลยไม่อยากจะมีข้อห่วงผูกมัดอะไรเข้ามานะครับ ส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสการเปลี่ยนแปลงจากความเป็นโสดไปสู่เส้นทางของการมีรักเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันที่อาจจะมีเข้ามาสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับโอกาสของการพบรักแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้สำหรับบางคนไปพบกับคนที่ดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยอ่อนหวานนะครับมีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานที่จะเข้ามาเติมเต็มแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ หรือบางคนก็อาจจะพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มีเข้ามา นะครับซึ่งอาจจะเป็นผู้ที่มีความมั่นคงในหน้าที่การงานธุรกิจต่างการเงินฐานะนะครับที่มีความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นก็จะเข้ามาสร้างความผูกพันอาจจะเป็นสายเปย์สักนิดหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นและก็พัฒนาเติบโตต่อไปในการที่จะใช้ชีวิตคู่ที่อยากเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนบางท่านก็มีการพบกันทางโลกสื่อสารออนไลน์หรือเดินทางไปต่างประเทศนะครับที่มีโอกาสพบรักอาจจะเป็นเจอรักที่เรียกว่ามีระยะทางพอสมควรนะครับที่ไม่ได้พบกันตัวเป็นๆบ้างหรือพบกันตัวเป็นๆแต่อยู่ในต่างแดนต่างพื้นที่อาจจะเป็นอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักที่จะต้องทุ่มเทต้องพยายามต่อไปนะครับแต่ก็จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จสมหวังได้ด้วยสำหรับหลายๆคู่หลายๆท่านนะครับที่พบรักเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีสภาวะของอารมณ์ที่อาจจะปรวนแปรเกิดขึ้นด้วยเช่นกันที่อาจจะมีเข้ามานะครับบางอย่างก็บางเวลาก็สบอารมณ์บ้างไม่สบอารมณ์บ้างนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นและก็สามารถที่จะเติมเต็มพลังแห่งความอ่อนหวานเข้าหากันที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่นะครับอะไรที่จำไม่เสียความรู้สึกก็จะมีการทุ่มเทมองกันถึงอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันเพื่อความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นไม่ว่าอะไรจะเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับก็สวมหัวใจนักสู้หัวใจนักรบนะครับพร้อมที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นให้เปลี่ยนแปลงเติบโตอย่างต่อเนื่องในความผูกพันที่จะมีความมั่นคงที่มีค่าซึ่งกันและกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ นี่ก็คือโดยภาพรวมๆในช่วง วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ของผู้ที่เกิดในราศีตุลลัคนาตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน มี ความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขนะครับไม่มีรักมีครอบครัวที่มีความสุขมีความอบอุ่นอย่างมั่นคงนะครับขอบคุณครับ